มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมชีวิตปัจจุบันอาชีพใหม่ของอดีตพระเอกหนุ่มชื่อดัง มีผลงานละครเด่นๆมากมาย อย่างคุณอูภาณุสุวรรณโณนั่นเองค่ะ สำหรับคุณอูภาณุเป็นหนุ่มใต้ที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เคยเป็นพระเอกตัวท็อปแห่งวิกหมอชิต เขาเป็นพระเอกที่ไม่ค่อยมีกระแสข่าวสักเท่าไหร่ แต่ก็มีผลงานละครเด่นๆมากมาย ทำให้เป็นที่ชื่นชอบ และแฟนคลับจดจำได้เป็นอย่างดี เช่นละครเรื่อง แก้วตาหวานใจ ไฟในวายุ มนรักลูกทุ่ง ตลาดน้ำดำเนินรัก นอกจากนี้ยังเคยเป็นศิลปินที่มีความสามารถด้านการร้องและตีกลอง ในปัจจุบันนี้เขามีผลงานให้เราได้ชมกันอยู่เรื่อยๆวันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมการใช้ชีวิตสุดเรียบง่ายของเขา จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ปัจจุบันเขาใช้ชีวิตแสนเรียบง่าย ไม่ติดหรู ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทำอาหารทานเอง แฟนคลับหลายๆคนต่างชื่นชมกันเป็นอย่างมากซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นได้จาก อินสตาแกรม ภาณุ ไนน์ตี้ไนน์ ที่เขามีอีกหนึ่งอาชีพ นั่นก็คือ จำหน่ายถุงเรียกดอก เป็นการนำเปลือกไข่มาเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ ถุงเรียกดอก บำรุงต้นไม้ ทำให้ออกดอก ออกใบงดงาม ใช้ได้ทั้งไม้ดอกและไม้ใบ นอกจากนี้ในคลิปอื่นๆของเขาก็จะเห็นได้ว่ามีการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ การทำถุงเรียกดอกเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่เข้าสู่เส้นทางสายต้นไม้ หากใครสนใจถุงเรียกดอก สามารถติดต่อไปได้โดยตรงใน อินสตาแกรม ของคุณอูภาณุได้เลยค่ะ โดยแรงบันดาลใจของเขาคือการดูคลิปที่หลายคนทานข้าวคำ ผักคำ เลยทำบ้าง ก็มีประโยชน์ได้ปลูกเองด้วย ด้านแพลนขยายก็คงไม่ผันตัวไปทำการเกษตรอะไรขนาดนั้นแต่ที่บ้านมีทำอยู่แล้ว มีผักเต็มรอบบ้านที่สามารถเด็ดกินได้เลยตามรั้ว สะอาดปลอดภัย เราก็คงแค่ปลูกในคอนโดเล็กๆ ทำแบบมีความสุข ยังไม่ศึกษาขยายใหญ่ขนาดนั้น ก็ใช้ชีวิตเรียบๆแบบนี้ไปก่อน มีความสุขพอแล้ว ทุกวันนี้แม้ชื่อเสียงจะไม่โด่งดังเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีงานละครทั้งบทตัวรอง บทร้ายบ้างพอมีโอกาสก็กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ติดหรู ปลูกพืชผักสวนครัวทานเอง มีความสุขพอเพียง ทำเอาแฟนๆหลายคนต่างก็เข้าไปชื่นชม เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ใช้ชีวิตสุดเรียบง่าย ไม่ติดหรู ปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ทานเอง แถมยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ